แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง กิเลนน้อยมาแล้ว ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
Perfect
สุดยอดไปเลย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
แจกชิปกระจาย
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ กับสมบัติเหล่านี้
ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ
อ่อนหัดจริงๆ ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เปลือกหอยไข่มุก
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
สุดยอดไปเลย สายฟ้าฟาด
กิเลนน้อยมาแล้ว ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมะ
กิเลนน้อยมาแล้ว ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สายฟ้าฟาด
แจกชิปกระจาย
อันดับหนึ่ง
จรวดไฟทะลุฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถ้วยสมบัติทอง
ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถ้วยสมบัติทอง
ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าก็เอาแต่รังแกค่ะ
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม สุดยอดไปเลย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
แจกชิปกระจาย
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
สมบัติของชิ้นนี้ใต้ล่าเป็นของข้า เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
เงินทองไหลมา
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า สุดยอดไปเลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
แจกชิปกระจาย
ข้าจะกลับไปแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
จรวดไฟทะลุ
กับสมบัติเหล่านี้ เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
ทำไมชิปกระจายเป็นข้าด้วย จากชิปกระจาย อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
อยากยอม
Perfect
ราชินีไหมล่ะ ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
เงินทองไหลมา
จรวดไฟทะลุ
ลาวา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
อ่อนหัดจริงๆ ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆ ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
กิเลนน้อยมาแล้ว
ใครกล้ามาขวางข้า
เปลือกหอยไข่มุก
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว